นะฮะเจอแล้วนะครับ
โอเค
เป้าหมายของเราอยู่ตรงนี้ล็อกเป้าหมายครับ ที่คุณแจ็คบอกว่ามันมีเสียงดังอะไรพี่ดูแล้วปกติไม่เห็นมีเสียงอะไรดังเลยฮะ สวัสดีครับทุกคนผม กิต Figaro Man นะฮะวันนี้แปลกใจแล้วสิ ผมพาใครมาด้วยเนี่ยสองคนนะฮะอ่ะเดี๋ยวแนะนำให้รู้จักกันแล้วกันนะฮะว่ามีใครบ้างแล้วเขามานั่งกับผมเนี่ยวันนี้มานั่งทำอะไรอ่ะคนแรกนะครับคนนี้นะ
สวัสดีครับผมต่อใบสั่งครับผม
นี่ต่อใบสั่งนะครับ เดี๋ยวก็มาบอกกันนะฮะว่าใบสั่งทำอะไรได้บ้าง
ใบสั่งทำอะไรเนี่ย
โอเค
น่าจะรู้อยู่แล้วพี่
น่าจะรู้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
อ่ะต่อไปนะคนนี้
สวัสดีครับผมแม็กเลโทครับ
นี่แบ็คเลโทนะฮะ วันนี้เป็น EP แรกนะครับที่เรากำลังจะมาทำรายการกันนะฮะ
ใช่ครับ
ก็ อยากจะนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาในช่องของFigaro Club Asia Channel แล้วนะฮะอยากให้ค่อยมาติด กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับตรงนี้ ตอนนี้นะฮะก็คงจะสงสัยว่าโอ้โหมากันทั้ง3คนเนี่ยแล้วมาทำอะไรและเราจะให้ความรู้นะฮะอันนี้ผมบอกเลยนะครับเราจะเป็นเรื่องของการเจาะนะครับในเรื่องของรถเพราะว่าช่องของเราเนี่ยเป็นเรื่องของการทำรถยนต์นะฮะที่ละเรื่องนะครับอย่างผมเองเนี่ยนะครับหลายๆคนรู้จักอยู่แล้วนะครับกิจ Figaro Man นะครับทีนี้คนนี้ก็คือ แม็กเลโท
ใช่
จะมาให้ความรู้นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของเป็นไงบ้าง
รถ เลโทรครับ
รถเลโทนะครับรถ
ใช่
น้องแม็กเลโทนะครับจะให้คำจำกัดความของแม็กเลโทเนี่ยในความหมายของเรานะแม็กเลโทเนี่ยคิดว่ารถเลโทเป็นรถประมาณไหนอ่ะ
ประมาณรถยุค90ลงไปครับ
อ๋อประมาณนั้นนะฮะ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วของต่อล่ะต่อคิดว่ายังไงในลุคของ
คำว่าเลโทผมเหรอ เลโท ถ้าอยู่ในกูผมคิดว่า โทรหาพี่เลป่ะ เลโทงี้ป่ะพี่ไม่ใช่ใช่ไหม
ตะเลด้วยนะ
เลโท ตาเลที่อยู่ลาดพร้าวป่ะอ๋อ
ตะเลที่ยาพาใช่ไหม
เลโทแบบว่าโทรมาช่วยซ่อม
โอ้เอาง่ายๆอย่างนี้เลย
ง่ายๆอะตรงตัวเลย
อย่าไปจริงจังกับเขานะครับตรงนี้นะฮะคุยเล่นๆนะฮะ
ผมไม่รู้เรื่องไม่ค่อยเอางี้คือผมไม่ค่อยรู้เรื่องเลโทแต่ถ้าเรื่องมอไซค์เนี่ยมาทางนี้เลย
โอเค นี่นะฮะอ่ะโอเคนะครับย้ายมาตรงนี้
ต่อไปสั่งแน่นอน นะ
อ่ะต่อใบสั่งต่อมาตรงนี้หน่อยฮะ
ครับผม
ต่อใบสั่งนะครับตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาให้ความรู้เรื่องของมอเตอร์ไซค์ถนัดแนวไหนบ้างน้องอ่ะไหนลองอธิบายครับ
ผมก็ถนัดมอไซค์ก็คือ
ครับ
ชอบแนวรถที่แบบ คลาสเล็กๆไม่ชอบบิ๊กไบค์เท่าไหร่แต่ว่า
อ่า ครับ
ชอบศึกษาพวกรถคลาสเล็กๆพวกมังกี้พวกเวสป้า
มังกี้มังกี้นี่นะตามภาพตามนี้นะครับ
แล้วก็ พวกรถป๊อปสกูตเตอร์เล็กๆอะไรเงี้ยครับชอบมากใช่บิ๊กไบค์ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่
อ๋อ ครับเนี่ยเพื่อนๆนะฮะวันก่อนเนี่ยเรามาทำมาอยู่ EP หนึ่งนะครับซึ่งผมพาไปบุกโรงรถคลาสสิกก็จะมีทั้งมังกี้กอริลล่าอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็มีหลายๆคนนะครับคอมเมนต์มาว่าพี่ผมอยากไปดูในแบบเจาะ แต่ผมมาเนื่องจากว่าเป็นสายรถคลาสสิกเนี่ยกำลังให้ความรู้ตรงนี้ได้ไม่เยอะแต่ต่อไปนี่จะเป็นนะน้องต่อ
ได้ครับเดี๋ยวพาไปดู
นะฮะ เดี๋ยวน้องต่อ
EP ต่อไป
EP ต่อไปนะฮะอ่ะทีนี้เรามาว่ากัน
โอเค แล้ววันนี้เราจะไปไหนเนี่ยพี่
นั่นน่ะ เอออยากไปไหนก็ดีวันนี้ เรา รับมา สวัสดีครับ
สะดวกไหมครับ
อ๋อก็ แล้วจะให้ทำอะไรครับคุณแจ็ค อ๋อโอเคโอเคได้ครับเดี๋ยวผมไปดูให้แล้วที่เดิมไหมฮะที่บ้านไหม โอเคได้ครับขอบคุณมากครับ เฮ้ยได้คอนเทนต์แล้วว่ะ วันนี้มีรถดาราดังคนหนึ่งเดี๋ยวเราไปทำรายการกันที่นี่นะ
ไปดิ Let's go
ไปกันโอเคไป ไปซ่อมรถกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ทีมงานเรากำลังเดินทางนะฮะมีพลขับนะฮะแม็กเลโทนะครับ ผมกิตฟิกาโลแมนและข้างหลังนะครับเอ้า
ผู้นำทาง
ผู้นำทาง
ต่อใบสั่งครับ
โอเค
โอเค
เจอแล้วนะครับ เป้าหมายของเราอยู่ตรงนี้ล็อกเป้าหมายครับ ที่คุณแจ็คบอกว่ามันมีเสียงดังอะไรพี่ดูแล้วปกติไม่เห็นมีเสียงอะไรดังเลย
โอเคแล้วก็ฝากเอารถจอดเข้าไป
ครับตอนนี้ก็มาดูรถให้คุณแจ็คนะฮะ แจ้งมาว่ามีไฟนะครับตรงรูปบริเวณเหมือนกับท่อไอเสียสีแดงแบบนี้นะครับโชว์นะครับเราก็เลยมาดูนะฮะอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของออกซิเจนเซนเซอร์ก็มาดูในส่วนของพวกปลั๊กพวกอะไรต่างๆนะครับตรงนี้ อาจจะเป็นเรื่องของปลั๊กหลุดหลวมนะครับก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับเดี๋ยวเราไปลอง test วิ่งกัน โอเคครับตอนนี้เราก็หลังจากดูเรื่องปลั๊กหลุดหลวมนะฮะแล้วก็มาเช็ค ลองตรวจเช็คลองวิ่งดูนะครับว่ามีอะไรผิดปกติไหมนะครับ อันนี้เราลองเทสนะครับก็บริเวณรอบๆหมู่บ้านนะฮะ โอ้ขับปกติดีนะครับรถวิ่งแรงด้วย เดี๋ยวเราลองรอบสั้นๆนะฮะ ก็ลองขับนะครับลองวนเล่นรอบๆหมู่บ้านนะฮะว่ามีอะไรผิดปกติไหมนะครับ รถขับดีนะฮะ นี่คุณแจ็คมีนี่ด้วย Figaro สีส้มนะครับ โอเค
สอง
ครับก็ได้ดูรถให้คุณแจ็คเป็นที่เรียบร้อยนะฮะจากกรณีนี้นะครับ เป็นลักษณะของไอ้นี่เฉยครับเรื่องของปลั๊กหลุดหลวมนะครับไม่ได้มีอะไรผิดปกตินะฮะก็ใช้งานได้ตามปกติครับสบายใจได้นะฮะ TNK กาลาดนะครับมาดูนะครับลูกค้านะฮะได้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ที่ผมชอบล้างได้ไหมตรงเมืองทองจำได้ปะ
อ๋อ ปักหมุดให้หน่อยได้ไหมครับ
เชี่ยละ
พอได้ไหมมันชื่อร้านอะไรคุณแจ็ค
มันอยู่แถวหมู่บ้านเก่าผมอะพี่จำหมู่บ้านเก่าผมได้ปะ
ชื่อหมู่บ้านอะไรนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมปักหมู่บ้านผมแล้วก็มันอยู่ทางข้างๆอะพี่แบบเดี๋ยวผมแชร์โลบ้านหมู่บ้านเก่าผมไปให้แป๊บนึง
ครับได้ครับ
แล้วก็ พี่ลองดูหน่อยว่า ข้างๆมันจะมีแต่พี่พอนึกภาพออกใช่ไหมว่าถ้าไปหมู่บ้านผมแล้วอะไรเงี้ยพี่ลอง
ครับ พอใช่ครับว่าตรงไหนครับผม
โอเค โอเคแชร์ไปแล้วครับสวัสดี
ครับ ครับขอบคุณครับ
หลังจากที่เราได้ตรวจเช็ครถแจ็คแฟนฉันไปแล้วแล้วนี่เรากำลังไปไหนพี่กิต
ก็ตอนนี้เรากำลังเอารถนะฮะไปบริการส่งล้างให้กับลูกค้าด้วยนะครับ เพื่อเป็นการสร้างความพึงพอใจให้ลูกค้านะครับ
นี่เรากำลังจะไปร้านล้างรถกันนะครับ
ใช่ครับ นะครับตอนนี้เอารถ มาส่งล้างให้ถึงที่นะฮะ แจ็ค ให้กับคุณแจ็คเรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะได้ล้างรถตรงนี้นะครับรักษาความพึงพอใจสูงสุดให้คุณแจ็คด้วยนะฮะคือเรามาบริการที่บ้านเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ดูแลเรื่องความสะอาดให้ด้วยนะฮะตอนนี้ก็วันนี้นะครับทางช่องของเรานะครับ Figaro Club Asia นะฮะต้องขอขอบคุณมากนะครับตรงนี้
ต่อใบสั่งครับ
ครับต่อไปฟังนะครับอันนี้
แม็กเลโทครับ
นะครับวันนี้นะฮะขอลาไปก่อนนะครับแล้วอย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย